สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ ช่อง YouTube บ้านลุงพลนะคะ มีใครมาบ้านลุงพลเนาะ
อันนี้ป้าแตนหรือป้าอะไรนะ ใช่ไอ้ตรงตรงนี้ตรงนี้ของเรามันยังไม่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 ได้เปิดตู้ใช่ไหม
เปิดตู้ตู้หนึ่งแต่มันเต็มแล้ว
เออเดี๋ยวถ้างั้นช่วยหาลูกค้าให้หน่อยดิ ช่วยหาลูกค้าให้สักสิบรายยี่สิบรายหน่อยได้ไหมถ้างั้นเราจะสร้างมาสร้าง
มาทีเดียวเลยใช่ไหม
มาสร้างให้เลย
ท่านขอเบอร์ได้ไหมหน่อย
เกินครับเลยใช่ไหม
เกิน เกินครับ
เดือนละประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ได้เลย
โอ้
แรงเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยตามไม่ทันเลย
โอ้สุดยอดค่ะทุกคน
เออตามไม่ทัน
มาถึงที่
ถ้าถ้าได้ยี่สิบรายขึ้นไปนะทำไม่ได้เลย
แต่ว่าเขาแค่รายชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าส่วนมากจะไม่ใช่คนท้องที่แต่ว่าเขามาทั้งเป็นแบบเป็นเป็นบ้านเป็นบ้านของตัวเองแต่ว่าอาจจะมานอกพื้นที่ขอเป็นรายชื่อได้ไหมคะ
แต่ว่าหนึ่งครับหนึ่งเป็นรายชื่อแล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่ามาจากที่อื่นเราก็จะมีโปรแบบที่ว่าชำระล่วงหน้า ชำระล่วงหน้าก็คือหนึ่งทางคนใช้ก็จะได้ มีส่วนลดด้วย คือถ้าจ่ายเป็นปีเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับใช้ สิบสอง เดือน ลด ไอ้จ่ายแค่ สิบ เดือน เรามีโปรโมชั่นนั้น
ไม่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 หลอกมาเดือนหนึ่งหนีหมด
ใช่ค่ะทีนี้คือเขาอยู่มาแบบปีสองปีนะคะทำยูทูบ
ครับก็ก็จ่ายเป็นปีเลย ถ้าไอ้นั่นนี่เราลงลงให้ได้ยี่สิบ
จ่ายล่วงหน้าเป็นปีก็ประมาณ
ครับ
ก็ประมาณสี่พัน
ครับก็ประมาณนี้ครับผม
ปีสิบห้ามาก
ครับ
ถ้าถ้าคนพื้นที่จ่ายจ่ายเป็นเดือน
เป็นเดือน
แต่แต่แต่ถ้าน้องยูทูบเบอร์เนี่ยโอเคเขาอาจจะไปไปมาก็นี่จ่ายเป็นปี
จ่ายเป็นปีไปเลย
โอเคอย่างนั้น
ครับผม
นะถ้าป้าแตนฝากหน่อยได้งั้นน่ะเรา
เราก็ได้ครับเบอร์ทำก็ได้
อ่า
เบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่เองเอาเบอร์ไว้
เดี๋ยวผมเรียกเข้าเรียกเข้าเบอร์ใคร
มีน้ำบัตรไหมครับ
นี่เอาเบอร์เบอร์ป้าเลยเอาเบอร์ป้าเก็บไว้เลย
ทุกคนเบอร์ป้าหาหน้านี้ก่อนนะคะ
ป้าก็เบอร์
เบอร์เบอร์ลุงเลยเนาะ
เบอร์ที่แอดมินอ่ะ
อ๋ออ๋อศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ค่ะเจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดห้าสองหกค่ะ
เจ็ดห้าสองหกเดี๋ยวผมเรียกเข้าเนาะแล้วก็เบอร์ผมครับผม
โอ้ถ้างั้นสบายเลย
นี่คือเยอะมากยูทูบเบอร์เขาอยู่เป็นปีส่วนมาก ถ้าปัญหาเน็ตนี่เขาเขายอมแพ้เลย
อ่าจับใจความตั้งนาน
เน็ตแรง
สุดท้ายรู้แล้วว่าคืออะไร
เรียกเรียกเข้าไป
บ่ายสองบ่ายสองสี่สิบห้า
เรื่องหนึ่ง ผมก็รอลุ้นอยู่ตั้งนาน
มีอะไรก็โทรหาผมเบอร์นี้ ครับผมถ้ามีรายชื่อก็ส่งส่งใน
แต่
เฟซในอะไรก็ได้
อยู่ไม่
ผมก็จะได้
อันนี้เราก็ไม่รู้
มาสร้างตอนนี้คือพร พรมันเต็มแล้วก็ถ้าเรามาขยาย มันมีค่าลอสนี่ เน็ตมันก็ไม่เร็ว ถ้ามีค่าลอสนี่เราก็ไม่อยากให้ใช้คุณภาพที่ต่ำไง เราต้องเอาหนึ่งไม่มีค่าล็อตคือไม่เกินที่ห้าอย่างเงี้ยมันก็ได้เน็ตเราก็ได้เต็ม แต่ว่าถ้ามันจะ
ไลฟ์สดครับ
เออใช่ใช่ใช่ขยายมาเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่ามีค่าลอดเยอะทาง YouTube ก็โจมตีว่าโอ้เน็ตเน็ตทีนี่
เน็ตไม่แรง
ไม่แรงอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรา
เราต้องมี
ทำงาน
ข้อมูล
นี้มันก็จะออนไลน์
ครับผมใช่ใช่ใช่ถ้าอยากได้นี่ปุ๊บอยากได้แบบเร็วแบบไม่มีกระตุกอะไรเป็นลายไปเลยครับผมเอาเอาอย่างนี้เนาะ
แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
อยู่ในนั้นบ่ายสองสี่สิบห้าครับเดี๋ยวโทรเข้ามา
โอเคโอเค
ที่
ให้มินดู
โทรไปแล้วโทรไปแล้ว
ตกบ้าน
เอางี้ไหมเอาคุณใส่เลยไหม
ของป้าอยู่นี่หายไปไหนอ่ะ
เออลองใส่ดูลองใส่ดูได้จะพาบอกบอกวิธีทำมา
ก็ตอนนี้นะคะก็เราจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพิ่ม
เป็น Wi-Fi เป็นเป็นเน็ตอะไรของของรัฐเหรอคะ
ของรัฐ
คุณเมย์
น่าจะของหน่วยงานรัฐ
ของหน่วยงานรัฐ
ครับ
เจ้าที่
ก็รับ
ทำรถตู้นะครับทุกคนครับ
มารับจำนวนกี่คน
อย่างน้อยยี่สิบคน
ก็ยี่สิบสายเหรอคะ
ขอขอยี่สิบคนก่อน
ขอยี่สิบสายก่อน
โอ้เข้ามาเนาะ
ค่ะ
ลุงพลก็ยังทำฝาบ้านอยู่เนาะข้างบนนะ นี่ฮะ
ค่ะ ส่วนทางนี้ก็
ดิจิตอลอะไรสักอย่าง
ส่วนทางนี้ก็ทำบ้านต่อ ทำบ้านต่อนะคะทำฝาเชอร่าทำฝาเชอร่านะคะ แล้วก็ใส่กระจกเลื่อนเนาะ
มาเรื่องเด็ดเรื่องเน็ตนี่แหละ
แต่ที่ผ่านที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือเรื่องเน็ตนะคะ
ลุงพลก็ยังทำบ้านอยู่นะครับ
พี่มนาก็ได้พี่มนาอยู่ตรงนั้น
สกรูยิงเหล็กเด้อมันยาวไปมั้ง
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องเพชรสมรทีวีด้วยนะคะ และช่องหนูนาพาไปดูจ้า
อารมณ์ค้าง
เออเอาดอกนั้นมา
พี่หนูนามาทันไหมพี่หนูนา
ก็อย่างที่เขาบอกเขาจะมาทำให้เน็ตมันดีขึ้น
ใช่
เท่านั้นแหละเออเขาจะมาทำให้เน็ตมันดีขึ้นเขาจะมาทำยังไงเราก็ยังไม่รู้เลย
ตอบไปดิพี่มนาตั้งนาน
เอาค่ะ
พี่มนาฟังเล่าให้ฟังหน่อย
เราเล่าให้ฟังหน่อยเขาเขาจะมาทำยังไงให้เน็ตมันดีขึ้น
ผมนะ
ก่อนผมได้ยังไงผมผมเพิ่งจะ
โอเคค่ะ เราจะมีอินเทอร์เน็ตเพิ่มอีก เขาจะลอง ยี่สิบ สายก่อน โอเคไหม ลงชื่อกับป้าแตนได้ โอเค เจ้าหน้าที่
ฝนตก
อ้าว อ้าว ฝนตก โอเคค่ะ
บอกว่าคนพื้นที่